พร้อมหรือยัง
พอแล้วจ้ะ
พร้อมจ้ะ
มาเลยจ้า เป่ายิงจบ
ยิงชุบ เย้
หมุนได้แม่ให้เลยนะ รางวัลนะ หมุนสองครั้งกับหนูหมุนหนึ่งครั้งนะ
ถึงจะเป็นแฝดก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน เก่งไม่กลัวกลัวลืมข่าว ใครจะหลอกล่ออีกฝ่ายสำเร็จได้
เอียง
เล่นทำไม
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
โอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ วางแผนให้ชนะ
เอาสิเอาสิ นาฬิกาจะจับเวลาแล้วนะ กินยากใช่ปะ
ว้าว
สิบ เก้า แปด
อืม
เจ็ด
ว้าย
พี่อุ๋มอย่ากลัวน้อง
ห้า
สี่
หายใจต่อได้อีกหนึ่ง อิ๋มชนะแตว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 โอเคไปเราไปลุ้นรางวัลกันเลย
น้องอิ๋มใช้หลอกล่อนะคะ
เดี๋ยว อันนี้ จะแบ่งกันหรือว่าจะหมุนใครหมุนมันเพราะว่าพี่อิมได้หมุนสองครั้งนะชนะได้เลือก ไม่ต้องแบ่ง แบ่งไหมคะ
บ่จ้ะ
โอเค <laughs> น้องอิมครั้งที่หนึ่งนะ รางวัลใหญ่เราจะแตกหรือเปล่ามา
หนึ่งสองสาม
แต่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 
ห้าร้อย แต่ดาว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 ห้าร้อยหรือเปล่า
แต่แต่แต่ แบก โอ้โห
แบ่งกรรมการไหมคะนี่
แบ่งกรรมการด้วยนะ
ไม่มี
น้องพี่อุ๋มไม่เป็นไรแบงค์ร้อยเหลืออยู่นะ มา หมุนแรงๆลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งร้อย
แต่เดวแต่แต่แต่เอาเต้นน้ำยาหมุนแต่แต่แต่
ดาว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 
แต่เดวแต่แต่แต่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกหนึ่งครั้งค่ะ
เหลืออีกหนึ่งครั้งค่ะบู มาอีมา
ไป
แต่แต่เดวแต่แต่แต่
ดาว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 
แต่เดวแต่แต่แต่ แต่เดวแต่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก็ยังดีอยู่